โอเค ลองวาดรูป อี พี สามไว้ซะนาน ไหน เออ สปีด ก็ นะ ดองไว้โคตรนาน ยังไม่ยอมทำมาทำแล้วนะ แล้วก็มีกิจแจกโลด้วย สองร้อยห้าสิบ ผู้ติดตามมาเมนในคลิปนี้ เดี๋ยวเราซูม สองร้อยห้าสิบ ผู้ติดตามเดี๋ยวมาดู นะ นะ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  สองร้อยห้าสิบ ยังไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น จำไม่ได้ ไม่ ไม่ดู ปกติ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้แตะ YouTube ยังไม่ค่อยแตะ YouTube เท่าไหร่วันนี้ ก็ระบายสีแบบ สปีดรันไปเลยนะ สปีดแบบสปีดไปเลย ไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่ไม่อยากระบายเท่าไหร่ แบบดองไว้ แต่ก็ขี้เกียจระบาย แต่ก็ต้องระบาย นะ เพราะว่าสัญญากับคนดูไว้แล้ว ว่าจะมาระบายให้ดู เป็นสีดำ โอเค อะชึบ ตาม่วง ตาม่วงไปเลยม่วงให้หมดที่เขียนขี้สี สีขาว ระบายไปเลย ปืดปืดไปเลย ก็อย่างที่เห็นว่าเราขี้เกียจนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระบายก่อน ชึบ อืม โอเค สีม่วงเข้มไปเลย ระบายทับไปเลย เอาใหม่ อืม อืม ระบายระบายไป อืม เบลอไปเลย เบลอ โอเค เบลอเสร็จแล้ว บวกถังสีชุดสีม่วง สีม่วงเบลอขี้เกียจเลือก ไม่ต้องเลือก ไม่เรื่องมาก speed ไปเลย คือเอาจริงไม่ได้เร่งคูณสองนะ ไม่ เราไม่ได้เร่งคูณสอง เปิดไมค์เนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดไมค์เดี๋ยวตบเลยนะ เออ เปิดอยู่ ถ้าไม่ได้เปิดเดี๋ยวตบเลยนะ ตบเลย อุตส่าห์พากตั้งนาน เพิ่มพื้นหลังสี สี เอาสีอะไรดี เอาเอาสีฟ้าแล้วกัน นะ เลือกไปเลย ไม่ต้องคิด easy ไปแล้ว